ค่ะเอาละค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะข้ามภาคกันบ้างค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูในส่วนของทางพี่น้องทางภาคอีสานกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มา 2 ปีกว่าๆนี้นะคะในส่วนของหมอลำค่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งอาชีพนะคะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงกลุ่มแรกๆแต่ในปีนี้ค่ะได้มีการตั้งวงหมอลำใหม่หลายคณะนะคะท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงแบบใหม่รองรับทั้งผู้ชมทั้ง2รูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออนไลน์หรือว่าออนไซต์ในเวลาเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นทางรอดของหมอลำในยุคปัจจุบันจะเป็นอย่างไรนั้นค่ะไปติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
ค่ะ
หลังเวทีที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของเหล่านักแสดง ถูกจัดไว้เป็นมุม ซึ่งนักแสดงแต่ละคนต้องประจำจุดตัวเอง แต่งหน้าทำผม เปลี่ยนชุดเพื่อขึ้นแสดง ออกสู่สายตาแฟนคลับที่มาให้กำลังใจหน้าเวทีอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เช่นเดียวกับเหล่าแฟนคลับและชาวบ้านที่เตรียมเสื่อมาจับจองที่นั่งหน้าเวที เพื่อรอชมและให้กำลังใจผลงานการแสดงในค่ำคืนนี้ ของหมอลำน้องใหม่ 800,000 บันเทิงศิลป์ หัสดินรุ่งเรืองหรือบอสเคหนึ่งในผู้นำทีมงาน 800,000 บันเทิงศิลป์กล่าวว่า ความท้าทายของการฟอร์มวงหมอลำช่วงหลังโควิด ถือเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่เนื่องด้วยการเป็นผู้นำด้านแอปพลิเคชัน และผู้นำความบันเทิงครบทุกรูปแบบ จึงได้จัดทำแอปพลิเคชัน Monity เพื่อรองรับแฟนเพลงทางบ้านที่ไม่สามารถเดินทางมาชมการแสดงได้ และสามารถดูย้อนหลังได้ทุกเวลา 800,000 บันเทิงศิลป์เกิดในช่วงของโควิด -19 คลี่คลาย และเป็นปีทองของหมอลำหลายคณะที่ต้องแข่งขันกัน จึงจำเป็นต้องหาทางออก โดยการใช้ช่องทางออนไลน์ ซึ่งนอกจากจะช่วยทำให้การแสดงในกลุ่มปิดได้แล้ว ยังถือเป็นช่องทางที่สื่อสารกับแฟนคลับได้อีกช่องทางหนึ่ง
ที่จริงแล้ว800,000บันเทิงศิลป์เนี่ยเราเกิดมาจาก โควิด เลยก็ว่าได้ครับ
ครับ
พอเกิดช่วงโควิดน้องๆทีมงานไม่ว่าจะเป็นครูเพลง น้องหมอลำน้องแดนเซอร์เราก็ได้มาคุยกันว่าช่วงนี้ไม่มีงานเลยพี่
อืม
เราก็เลยอยากที่จะ หาอะไรให้น้องๆทำ
ครับ
ก็เป็นที่มาให้เราได้มาเปิด800,000บันเทิงศิลป์โดยทั้งนี้ทั้งนั้นทางผมเป็น ผู้ที่ คิด และริเริ่มทำแอปพลิเคชัน
อืม
Monity ขึ้นมาด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ support ให้ทุกคนมีงานไลฟ์สดออกมา หลังจากนั้นก็คือทุกคนได้มารวมตัวกันก็มีงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ พอ โควิดมันหายไปมันเริ่มดีขึ้น ทุกคนก็เลยได้มาตั้งเป็นวงแล้วก็ออกรับงานออกเล่นข้างหน้าด้วยครับ
สวัสดีครับ
วิเชียรชัยเลิศศิลปินผู้นำทีมงาน 800,000 บันเทิงศิลป์กล่าวว่าต้องยอมรับว่าหลังการปลดล็อกโควิด -19 กระแสการดูหมอลำมาแรงตั้งแต่ช่วงกลางปีจนหมอลำคณะต่างๆรับงานแสดงแทบไม่ทัน 800,000 บันเทิงศิลป์หมอลำน้องใหม่ก็ต้องมีการปรับตัวรองรับทั้งผู้ชมหน้าเวทีและผู้ชมทางออนไลน์ควบคู่กันไปแต่ข้อดีของออนไลน์คือหากแสดงจบไปแล้วสามารถกลับมารับชมได้อีกซึ่งแตกต่างจากแต่ก่อนที่แสดงแล้วก็จบในวันนั้นจะมีอีกครั้งก็ต่อเมื่อมีการว่าจ้างให้ไปแสดงในพื้นที่อื่นในวันถัดๆไป
สำหรับวิวัฒนาการของหมอลำที่เช่นให้อยู่รอดในช่วงโควิดนะครับก็สิเป็นการอยู่ในโลกออนไลน์ครับอยู่ในสื่อของออนไลน์บ่สิเป็น ไลฟ์สด TikTok Facebook IG ทุกช่องทางที่ สามารถให้คนเข้าถึงเฮาได้หมอลำเฮาก็สิอยู่ ในโลกออนไลน์มากเพิ่มขึ้นจะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดหรือว่าเฮ็ดกิจกรรมนั่นนู่นนี่เพื่อให้วงหมอลำเฮาอยู่รอดไปได้ในช่วงโควิดครับ
ศิลปินน้อยน้องใหม่ใน
หลังจากโควิด -19 สงบลงแล้วก็จะคงเป็นหมอลำคณะไฮบริดคือมีทั้งการแสดงออนไซต์และออนไลน์ธุรกิจหมอลำก็จะมีการพัฒนาเป็นธุรกิจมืออาชีพมากยิ่งขึ้นไม่มีหยุดพักการแสดงในช่วงฤดูฝนอีกต่อไป ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล NBT TV อีสานรายงาน